นี่คือ part สามที่ทุกคนไม่ได้รอคอย ไปกันต่อเลยครับ เฮ้ย ไม่คิดนะว่า obby มันจะนานขนาดนี้ เป็น obby ที่เล่นได้นานมากที่สุดเท่าที่ผมเคยเล่นมาแบบเป็นเนื้อเรื่องนะ โอ้โห นี่เป็นยานอวกาศเลยเหรอ เอาแล้วครับ เดี๋ยวนะ บ้านบอสมันแค่นี้เหรอ <coughs> โอ้ยไปทั่วจังวะเนี่ย อวกาศก็มา โอ้เฮ้ย มีไอพ่นซะด้วย ฉีดไอพ่นได้ ในนี้มันไม่มีแรงโน้มถ่วง โอเค เซนสปอน โอเค โอเค เอออ้าวกำลังจะดูดวงดาวอยู่เลยเมื่อกี้ โอ้โทษโทษโทษเมื่อกี้เหม่อลอย อันนั้นคืออะไรอะดวงจันทร์เหรอ อันนี้โลกนี่หว่า โอ้นี่เราออกมาอยู่ดวงดาวอะไรกันเนี่ย เซนสปอน อ้าวเฮ้ย โอเค โอเค เฮ้ย กำแพงกวนทีน เข้ามาในไหนเนี่ย ในยานเหรอ อะไรอะมาล็อกเหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ เกมบั๊กปะเนี่ย หรือว่ามันบังคับมุมมองนี้ เออ มันน่าจะบังคับมุมมองนี้แหละ มาริโอ ปึ๊บ มาริโอ ละ <laughs> ตายเลย มาริโอมาแล้ว ดึง ดึง ตุ่ม ดึง เซนสปอน ดึง เข้าใกล้ไม่ได้เลยเหรอ ไม่โดนเลยนะ นะ ไม่โดนเลยนะ เออ มามามาไม่เล่นเล่นละ หยุด ไฟฟ้าหยุด อ่า สั่งไฟฟ้าได้ ไปต่อครับทุกคน เปลี่ยนมุมมองแล้วมา เออ เปลี่ยนสักที อือ โอเค โอเค รีบไป บอกตรง ไม่ให้มี part สี่แน่นอน ผมต้องรีบ ทำเพื่อทุกคน เฮ้ย ข้างหน้ามีกุญแจสีเขียวว่ะ กุญแจสีเขียวนี่เอาไว้ไขตรงไหนวะ จึบ วาร์ป ชึง เซรามูนแปลงร่าง เซฟ ไปไหนอะ กุญแจเขียวนี่ มีแต่กุญแจสีเนี่ย ขายได้ปะ อ้าว ขายได้ อ้าว อันเดียวกันเหรอ What the ว้า นี่คืออะไรครับเนี่ย นี่ Roblox ใช่ไหม ถามเอาง่ายๆก่อน นี่บ้านของไอ้บ๊อบใช่ไหมเนี่ย เอะ อะไรอะทำไมมัน กระโดดแปลกๆอะ ดึง เฮ้ยมันแบบภาพมันดูอลังการกว่า Roblox ที่เคยเล่นยังไงไม่รู้เลย ขึ้นสิ อืม set spawn เลเซอร์เหรอ โอเค อ่ะ เอ้า ทำไมผมไม่กดกระโดดอ่ะ อ่า เออ เฉียดตาย อ้า อืม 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 เอ้า อ๋อ นึกว่าแต่ไอ้สีเขียวนี่เป็นแบบประดับตกแต่ง ไม่ใช่นี่หว่า <coughs> โอเค set spawn ทุกคน อันนี้เขาวงกตเหรอ มันไม่น่าจะเป็นเขาวงกตหรอก มันก็น่าจะเป็นทาง แต่แค่อย่าโดนไอ้สีชมพูเนี่ย ไปกันต่อเลย คลิปนี้ ปัดโถโอ้โห ฝีมือการเล่นผม โคตรเทพ จะถึงหน้าประตูตายเฉยเลย เอาใหม่นะทุกคน ครั้งนี้ผมจริงจังละ ถ้าตายนะ เออ โอเค set spawn ขอร้องแหละ ไม่เอา อี พี ที่สาม ต้องเปลี่ยนเกม เฮ้ย ไม่เอา อี พี ที่สี่ โอเค เฮ้ย ตู้เซฟ อ้าว อ๋อ นี่ไงทอง อะ สิ่งที่ผมต้องการ สิ่งที่ลูกพี่สั่งให้เรามาเอา ทองสามก้อน จริงเหรอ แค่ทองสามก้อนเนี่ยนะ อ๋อ มากกว่านั้น เพิ่งเห็น โทษที โทษที ตายเลย มันมีทองอยู่สามสิบสามอันให้เราเก็บให้ครบ เครียดเหลือเกิน อืม What What is this ทำไมกระโดดไม่ถึงวะ กระโดดตรงขอบขอบ อาการหัวร้อนเริ่มมา อาการหัวร้อนเริ่มเริ่มมี จะกระโดดได้ไหม ได้ โอเค เราเมื่อไหร่เราจะ ปล้นเสร็จวะเนี่ย ไม่นะ โอ้โห ปึ๊บ ปึ๊บ สุดไป สุดไปค่ะ โอเค ยังไม่จบอีกเก็บท้องก่อน ไปทางไหน ไปทางนี้นะ ต้องรีบเก็บทอง รีบเก็บรีบไป ก่อนที่ไอ้บ๊อบมันจะรู้ตัว มันรู้แล้วแหละ มันไม่แจ้งตำรวจวะ จับเราง่ายกว่าอีก โอเค ครบยัง ยี่สิบเอ็ด เอ้า ตายดีกว่า ยี่สิบเอ็ด อันอยู่เลย เอาใหม่ เอาใหม่ บันไดเมื่อกี้มันบั๊ก วิ่งแล้วครับ The Flash วิ่งแล้วครับ เอ้า เอ้า โอ้โห ไม่นึกว่า อ๋อ มันคือกล้องวงจรปิด ไอ้กระพริบได้ ปล้นเสร็จแล้วเราต้องกลับขากลับมันจะยากกว่าเข้ามาไหม อือหือ เอือ ปึ๊บ ปิ้ว วิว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  ปิ้ว อือหือ เอาละครับ ผู้เชี่ยวชาญมาแล้ว กระโดดมาโดยตรง โอเค แล้วก็ได้แล้ว ไอ้กล้องอย่ามากวนทีน โอเค โอเค ยี่สิบหกละ ยี่สิบเจ็ดแล้วทุกคน เราจะต้องผ่านอุปสรรคนี้ไปด้วยกัน กดไลค์ กด subscribe ผ่านอุปสรรคนี้ไปด้วยกัน เย้ เย้ เฮ้ อยู่ไหนอะ มันยังไม่ครบอะ เดี๋ยวสิ มันยังไม่ครบ อยู่ไหนอะ อีกก้อนหนึ่ง อีกก้อนหนึ่งมันอยู่ไหน อีกก้อนหนึ่งอยู่ไหน โอ้ย อ้าว จบแล้ว โอเค พวกเราสามารถออกจาก ไอ้นี่ได้ อ๋อ สัญญาณเตือนขโมย เพิ่งรู้เนาะไอ้บ๊อบ โอ้โห ออกแล้วครับจังหวะนี้ ชิ่งแล้ว ไม่อยู่แล้ว ไปแล้ว ขากลับมันจะยากกว่าตอนมาดิ อ๋ออ๋ออ๋อ เหมือนไอ้เกมไอ้ไอ้นี่เลย อะไรวะ ที่มัน ช่างมันเถอะ โอเค ไปละ ฟิล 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 ลิฟต์เหรอ แสดงว่าเราต้องขึ้นไปใช่ไหม เพื่อที่จะออก เดี๋ยวนะ มันทำ มันมีปุ่มอยู่สองปุ่ม ไปซ้ายก่อน คิดอีกทีไปขวาก่อนก็ได้ ซ้ายมันง่ายไง เดี๋ยวค่อยเล่น เออ เอา เอา เอาขวาก่อนแหละ เราจะต้องแคสให้ผ่าน ปัดโท easy easy โอเค เราได้แล้วหนึ่งปุ่ม อีกสักปุ่มหนึ่ง โอเค ตายตายไป ไม่เป็นไร อีกฝั่งไปทุกคน สุดท้ายแล้วเราจะได้กลับบ้านแล้ว ให้ไอ้ลูกพี่เอาไปแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอ นอกนั้นเราเอาหมด รี reset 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 โอเค reset ขากลับมันจะได้ง่ายกว่า บ๊ายบายนะไอ้บ๊อบ ไปแล้ว เหมือนเราชัยโยเลยเมื่อกี้ เฮ้ย ไปแล้ว อะไรอะ กดไอ้นี่หรือเปล่า <coughs> ให้เราทำอะไร เดี๋ยว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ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  ปึ๊บ ปึ๊บ ขอใช้สูตรถ่ายคลิปแบบเดิมนะ เอาใหม่นะทุกคน สูตรถ่ายคลิป สูตรเกียร์ระดับโลก บอกเลย แป๊บหนึ่ง ถ่ายวิดีโอก่อน อืม ยังง่ายอยู่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ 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 เออ วู้ฮู้ ว้ากว่าจะผ่านนะทุกคน ผมต้องใช้สมาธิหน่อย เพราะฉะนั้นก็อาจจะเสียงผมอาจจะเงียบหน่อย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม ไป ถึงเวลาชิ่งไอ้บ๊อบแล้ว โอเค let's go บลืนบลืน เอาละ เฮ้ย อ๋อ โจรเพื่อนเรานี่ว่า ลูกพี่ ลูกพี่ อ้าว ไอ้บ๊อบ เอาเงินฉันไปไหนน่ะ เอาเอาเอา โอ้โห โคตรโหด แม่งติดปืนกล พวกเรากำลัง พวกเรากำลังล่วง แอซิด ออกไปจากที่นี่ สปอน ปึ๊บ ปึ๊บ ออกสิ ออกยังไง โอ้โห อ่ะ โอ้ย อะไรอะ เราต้องรีบไปแล้ว โอเค ไปกันต่อทุกคน ไปไหนอะ แอซิด ตุบ หนีแล้ว ไปแล้ว วู้ฮู้ ละ โอ้โห จุกไหมนั่นอะลงมาจากทะเลอะ เราเจอบ้าน จบแล้วใช่ไหม เฮ้ เฮ้ย จบแล้ว ว้าว นี่เรารอดแล้ว ไอ ไอลูกพี่เรารอดไหม โอ้ ไม่รู้แล้ว save อ๋อ save ละ วู้ฮู้ เรารอดแล้วทุกคน ขอบคุณสำหรับการรับชมจนถึงภาคที่สาม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ